วิธีการเยียวยาสารพัดอารมณ์ที่เกิดขึ้น สติ สมาธิ ความรู้สึกตัว และลมหายใจ คือเครื่องมือที่ใช้ในการเยียวยา และการรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกันของความรู้สึก ที่ประคองไว้ด้วยสติและสมาธิ โดยผ่านลมหายใจ จะเป็นพลังที่สามารถนำไปใช้เพื่อการเยียวยาในทุกอารมณ์ที่ต้องการได้รับการเยียวยา ขั้นตอนของการเยียวยา หนึ่ง ก่อนอื่น ควรเตือนตนอยู่เสมอว่าจะไม่ยอมให้การกระทำของใครเข้ามาทำร้ายความสงบภายในของตัวเราได้ สอง เมื่อเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเกิดอารมณ์ขึ้นแล้ว ให้รีบหายใจเข้าลึกๆไว้ก่อนทันที สาม ให้เดินออกห่างจากบริเวณนั้น พลังงานที่ก่อให้เกิดอารมณ์นั้น ชั่วคราวหรือถาวร หากสามารถปฏิบัติได้ สี่ หาที่เงียบสงบ ขอปลีกตัวเข้าห้องน้ำ เพื่อทบทวนอารมณ์สักพักก็ยังดี และให้ยอมรับว่าตนได้เกิดอารมณ์ขึ้นแล้ว โดยไม่ต้องไปแต่งเติมเสริมเรื่องที่ก่อให้เกิดอารมณ์มากไปกว่านี้อีก ห้า เมื่อยอมรับกับอารมณ์เหล่านั้นแล้ว ก็ให้หาสถานการณ์ที่เหมาะแก่การหายใจเข้าทางจมูก ให้ลึกๆ และค่อยๆปล่อยลมหายใจออกทางปากอย่างช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ สัก สองถึงสาม ครั้ง อารมณ์นั้นก็จะค่อยๆจางหายไป เพราะการสูดลมหายใจเข้า คือการดึงเอาพลังของความรักที่มีอยู่ภายในและของทุกสรรพสิ่งที่อยู่ภายนอก เข้าไปเยียวยาอารมณ์เหล่านั้นของคุณ ด้วยสมาธิ สติ และความรู้สึกตัว การหายใจออก คือการส่งอารมณ์ภายในที่ได้รับการเยียวยา และได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นความรักแล้วนั้น ขยายออกไปให้กับทุกสรรพสิ่ง และไปรวมอยู่กับพลังงานของโลกและจักรวาล หากใช้ข้อห้าให้เป็นประโยชน์คือ ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่กลัว ไม่เกี่ยว ไม่เข้าใกล้ ก็จะเป็นการช่วยให้ชีวิตดีขึ้น โดยไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียพละกำลังกายใจให้กับอารมณ์เหล่านั้นอีกต่อไป